สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LoongPlayGame Channel เรายังอยู่ใน Black Myth Wukong นะครับ วันนี้ยังอยู่ในซีรีส์ของบอสลับหรือ Secret Boss เจ้าตัวนี้มันชื่อว่า Bishui ชื่อจีนนะ Bishui Golden Eyed Beast ก็คือไอตัวปีศาจร้ายนะปีศาจร้าย มันอยู่ได้ทั้งน้ำแข็งแล้วก็ไฟนะครับ มาถึงลุงชาร์จก่อนเลย3ขีดนะครับ อัดยาเข้าไปยามียาอะไรใส่ให้หมดแล้วเข้าไปตีมันก่อนเลยครับ ได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบแล้วเอาสต็อปปูเข้าไปฟาดมันให้ขึ้น4ขีดขึ้นถึงขึ้นไหม4ขีดไหมไม่ถึง3ขีดก็3ขีดว่าเอาโดนซะก่อนแม่จะตีมันซะหน่อยโดนซะก่อนแล้ว แล้วลุงก็ยังใช้ลิงข้างเหมือนเดิมครับ ลิงข้างของลุงนี่ใช้มาตั้งแต่เปลี่ยนจากเจ้ากระบองไฟมาเป็นลิงข้างนี่ใช้ได้ผลดีก็เลยใช้มาตลอดเลยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เราถนัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าตัวไหนมันเหมาะกับเรา แต่จริงๆตัวนี้ลุงสู้นานมาก ลองใช้ตะบองไฟก่อนแล้ว ลองใช้เจ้าอะไรนะจินไทเกอร์ก็แล้วมันไม่ได้ผลก็เลยลองมาใช้เจ้าลิงข้างมันถนัดมือที่สุดเอาละครับ ตอนนี้ปล่อยมันลุมมาลุมมาตุ้มใส่เจ้าตัวจำแรงเรา แล้วเราก็อ้อมมาข้างหลังมันขึ้นสี่ขามขีดนะครับ แล้วก็ฟาดพัวเข้าให้นี่กิ้งมาลองคอกกิ้งมาลองคอกทำยังไงไม่ทัน เปลี่ยนมาจะใช้ตัวทำหิมะซะหน่อยทำให้มันแข็งหน่อยทำไม่ทันครับ ก็ต้องวิ่งหลบมาแล้วก็เอาอะไรนะผ้าคลุมกันไฟครับ ใช้ผ้าคลุมกันไฟซะหน่อยโอ้โหทันเปล่าใส่ทันครับ มันก็นี่แหละครับ มันมีทั้งไฟ ไอ้ตัวนี้บางคนก็บอกว่าให้ล่อนไปอีกห้องหนึ่งมันจะเป็นน้ำแข็ง แต่ลุงนี่ไม่รู้ครับเล่นกับมันไปแล้วนะครับ ก็ใช้ตรงนี้แหละจำท่ามันได้แล้วไอ้ตัวนี้ก็ฟาดมันเข้าไปครับ นี่ล้มมาลองกล้องแล้วเอาไงตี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 ฟาดเข้าไป มันยัง <laughs> ตีเอ้ยแหมอึดอัดเลยครับ <laughs> โอ้โหหลบให้ดีครับ ฝึกหลบเยอะๆไอ้ตัวนี้ก็ร้ายกาจมากๆ หลายคนก็ติดอยู่นานนะครับลุงก็ติดอยู่นานเหมือนกันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหากลยุทธ์ไปเรื่อยว่าจะเอากับมันยังไงดี ท้ายก็ต้องลองครับ ท้ายทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องใช้กลิ้งหลบมันครับ เราต้องกลิ้งหลบมันให้ได้ แล้วก็นี่ครับจังหวะที่มันวิ่งเข้าไปตรงมุมอับเนี่ยเราพยายามเข้าไป โอ้โหนี่โดนจับทุบเราลงไปเกือบตาย ยาก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยใช้ยาก่อนครับพยายามอย่าให้ เลือดเราเหลือน้อยเกินไปโอ้โห มันไปเล่นกับตัวจำแรงเรา เราก็เข้ามาข้างหลังเผลอแล้วก็ฟาดมันเข้าไป 4,000 ฝ่าลมกิ้งล้มหงายตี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 มันล้มก็เป็นโอกาสของเราแล้วครับที่จะเข้าไปซ้ำมันเข้าไปมันไก่ตายแล้ว หลบ ซ้ำมันเข้าไป นี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆมันก็ไม่ต้องไปกลัวโดนถ้าเรามีผ้าคลุมกันไฟไม่ต้องไปกลัวมันครับนี่ที่ลุงจะใช้อันหนึ่งก็คือเจ้านี่ครับ ไอตัวที่จะโบกให้มันเป็นน้ำแข็งนะครับ แต่ไม่ค่อยทันมันนะครับมันเร็วมากจากตัวนี้มันตะกุยตะกายใส่ตัวจำแรงเรามันเผลอแล้วเราก็ฟาดมันเข้าไปครับนี่ล้มไหมล้มไหมตัวสต็อปปุยังอยู่ครับยังมีสต็อปปุตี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 มันเข้าไปครับตีมันเข้าไปตายไหมตายไหมตายแล้วมึงตายตาย มันยังไม่ยอมตายครับ เราเนี่ยจะตายแล้วต้องวิ่งตลบหลบหนีมันออกมานี่ครับมันตั้งท่าวิ่งเข้ามาแลกกันเลยดีกว่าเนี่ยเห็นไหมพอจะใช้มันโดนเป่าไฟก่อนนะครับโอ้เสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับเรายังเหลือจำแรงกายจำแรงอีกหนึ่งครั้ง มันยังวิ่งเขาแกกวิ่งตามตูดมันครับรอให้มันหยุดก่อนพอมันหยุดนี่แหละครับโอกาสของเรามาถึงแล้ว ฟาดมันเข้าไปเดสมอลเล โอเค